สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาทองสดเมื่อวานปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่สองก็มีปัจจัยลบหลายประเด็นนะคะ เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุ สิบ ปีที่ปรับตัวสูงขึ้นแต่ สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และ ปัจจัยสุดท้ายเป็นปัจจัยด้านเทคนิคนะคะ ซึ่งเกิดสัญญาณที่เขาเรียกว่า death cross นะคะ ก็ทำให้ ราคาทองคำทางเทคนิคเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าเป็นขาลงนะคะ ตัวเส้น ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบ วันเนี่ยนะคะ ตัดตัว สองร้อย วันลงมานะคะ ตรงประมาณ หนึ่งพัน สามร้อยสี่ ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณทางเทคนิคที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนปัจจัยบวกยังพอมีบ้างนะคะ กองทุน เอส วี อาร์ กลับมาซื้อทองคำเมื่อวานนี้ สี่จุดสี่ ตันนะคะ นับเป็นการซื้อครั้งแรกเลย ในรอบกว่าหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ราคาทองสดปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์นะคะ ลดลงไป หกจุดหก ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกของสมาคมช่วงเย็นปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ลดลงไป หนึ่งร้อย บาท ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ของ Hua Seng Heng ช่วงตีสองนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ประเด็นเรื่องสงครามการค้าเนี่ยนะคะ ยังเป็นประเด็นข่าวที่ยังต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ข่าวเนี่ยกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ สหรัฐอเมริกาก็มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ท่านนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านการค้าบอกว่าถ้าสหรัฐอเมริกายังไม่ได้มีนโยบายที่จะจำกัดการลงทุน นะคะของประเทศจีนหรือว่าประเทศอื่นๆณตอนนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีข่าวมาว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะเตรียมที่จะมีการแถลงว่าถ้าเกิดมีประเทศใดนะที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาทางด้านสินค้าเทคโนโลยีเนี่ยก็จะจำกัดการลงทุน ทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะไม่จำกัดเฉพาะจีน ก็เลยอาจจะทำให้เมื่อวานนี้เงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นได้ด้วยนะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสามตัวนะคะก็ ตัวแรกก็คือยอด สั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะเดือนพฤษภาคมตลาดประเมินว่าตัวเลขจะลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สองก็คือตัวเลขดุลการค้านะคะตรงเป็นฝั่งสินค้านะคะจะไม่ได้รวมบริการ ซึ่งตลาดมีการประเมินว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยสหรัฐอเมริกาน่าจะขาดดุลการค้าทางด้านสินค้าเนี่ย เพิ่มขึ้นนะคะเป็น หกจุดแปดเก้า หมื่นล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาตัวเลขสุดท้ายก็คือยอด ทำสัญญาซื้อบ้านที่รอปิดการขาย ตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะมีการเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตัวเลขหลังเนี่ยจะดีขึ้นเพราะเดือนก่อนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะคะสองตัวแรกเนี่ยจะออกมาในแนวทางที่ไม่ค่อยดีแต่ว่าตัวหลังจะออกมาดีขึ้น นะคะ นอกจากนี้เองนะคะติดตามการแถลงของประธานเฟด สาขาแอตแลนตานะคะแล้วก็ผู้ว่าการเฟดนะคะนายแรนดัลด้วยนะคะ ก็อาจจะมีการพูดถึงแนวโน้มเศรษฐกิจอเมริกาแนวโน้มรายการเงินนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ประธานเฟดท่านหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่เฟดท่านหนึ่งก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าเรื่องสงครามการค้าเนี่ยน่าจะกระทบทางลบกับ เศรษฐกิจอเมริกา นะคะถ้า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ยังมีผลกับตลาดการเงินทั่วโลกอยู่นะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทางด้านเทคนิคนะคะ เรียนไปแล้วว่าเกิดสัญญาที่เป็น death cross เกิดขึ้นนะคะก็เลยทำให้ อาจจะต้องระวังแรงเทขายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแล้วทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงแรงได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ เป็นสัญญาณเตือนว่าเกิดเป็นขาลงเกิดขึ้นนะคะอย่างไรก็ดีก็ดูเหมือนนะคะดูเหมือนราคาทองคำเนี่ยคงพยายามสร้างฐานที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะตรงนี้เป็นแนวรับ สำคัญแนวรับแรกนะคะถ้าหลุดก็แนวรับถัดไป หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ มันกลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าเป็นทองแท่งก็ อาจจะค่อยๆทยอยสะสมแล้วกันเผื่อว่าราคาทองคำยังปรับตัวลงได้ต่อซึ่งถ้าเกิดดูราคาทองสองที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ราคาทองแท่งน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บางท่านก็จะรู้สึกว่าเออเริ่มเริ่มถูกนะคะราคาทองคำ ทองแท่งในปีนี้นะคะลงไปต่ำสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้ก็อาจจะเป็นไกด์ไลน์ว่าเออราคาประมาณนี้ก็ถือว่าถูก ส่วน การลงทุนใน Gold Future นะคะ ก็ด้วยที่สามารถเล่นเปิดฝั่งขายได้ก็อาจจะเห็นถ้าเกิดราคา ทองสปอตมีการปรับตัวขึ้นมานะคะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์แนะนำเปิดฝั่งขายจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะส่วนโกดีก็ขยับขึ้นมาประมาณสองดอลลาร์นะคะ ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้นะคะ ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์เปิดฝั่งขายนะคะโกดีสัญญาเดือนอยู่หรือว่ากันยายนได้ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะ มีสัญญาณที่ดีนะคะต่างประเทศก่อนหน้านั้นขายมาตลอดเมื่อวานกลับมาซื้อสุทธิแต่ว่าก็ยังน้อยเหลือเกินนะคะซื้อสุทธิเจ็ดสิบหกล้านบาท กลับมามียอดขายใน ตัวตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะ มีการขายสุทธิใน เซ็น ห้าสิบ Index Future นะคะปริมาณขายสุทธิก็คือสามร้อยสามสิบสัญญานะคะตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ อาจจะเป็นลักษณะก็คือเก็งกำไรระยะสั้นนะคะตอนนี้ไม่ได้สะท้อนเท่าไหร่ว่าเม็ดเงินจะไหลเข้าหรือไหลออกจากตลาดหุ้นไทย สัญญาตัวเดือนยูนะคะเมื่อวานอ่อนตัวลงเปิดตลาดนะคะแต่ว่าก็ในที่สุดก็มีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้นะคะเช่นเดียวกับตัว เซ็ต Index เหมือนกัน ประเด็นเรื่องสงครามการค้านะคะก็ยังอาจจะเป็นประเด็นที่ดูเหมือนกดดันอยู่บ้างทำให้การปรับตัวขึ้นอาจจะมีกรอบที่จำกัดเหมือนกันแต่ว่าก็มีปัจจัยบวกนะคะการทำ Windows Dressing นะคะ สิ้นไตรมาสซึ่งอาจจะมีนักลงทุนสถาบันเนี่ยกลับมาซื้อสุทธินะคะเมื่อวานนักลงทุนสถาบันกลับมาขายนะคะก่อนหน้านั้นซื้อเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันว่าช่วง สองสาม วันสุดท้าย ของสิ้นเดือนนี้อาจจะกลับมาซื้อสุทธิ นะคะก็เป็นปัจจัยบวกได้อยู่ แนะนำนะคะว่าก็เปิดสาซื้อเก็งกำไรได้นะคะที่ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ จุด จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันห้าสิบห้า จุดนะคะเก็งกำไรฝั่งขายตรงประมาณแนวต้าน หนึ่งพันแปดสิบ จุด จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดสิบห้า จุดค่ะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ Beauty Future ตัวนี้แนะนำ เปิดฝั่งซื้อนะคะตรงที่แนวรับ สิบสี่ บาท จุดขายตัดขาดทุน สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ Mint Future ตัวนี้แนะนำเปิดฝั่งซื้อนะคะดูราคาหุ้น Mint ตัวแม่เป็นหลักที่แนวรับ สามสิบสองถึงสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุนที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ